Keep it together.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง irin and cute toys channel นะคะ วันนี้ฉันก็จะมาแจก Fidget Spinner นะคะ มีอยู่ห้ารางวัลค่ะ พี่เจจะเรียงลำดับ หนึ่งถึงห้า นะคะ รางวัลแรกนะคะ ก็จะเป็นโล่ทองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรางวัลที่สองนะคะ จะเป็นโล่เงินนะคะ แบบเดียวกันแต่ก็คนละสีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรางวัลที่สามนะคะ จะเป็นกัปตันอเมริกานะคะ ต่อไปก็จะเป็นรางวัลที่สี่นะคะ จะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ ต่อไปจะเป็นรางวัลที่ห้านะคะ รางวัลสุดท้ายค่ะ แบบนี้นะคะ จะไม่มีลายนะคะ กติกาง่ายๆค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ สอง พิมพ์ชื่อนามสกุลใต้คลิปนี้ให้ชัดเจนนะคะ คนละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ถ้าเกินเซฟขออนุญาตตัดสิทธิ์ออกนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ที่อยู่นะคะ ผู้โชคดีห้าคนที่ได้รับของรางวัลนะคะ ค่อยมารายงานตัวแจ้งที่อยู่ในใต้คลิปวันประกาศผลนะคะพี่เจก็จะใช้วิธีในการสุ่มรายชื่อผู้โชคดีห้าคนนะคะ เพื่อให้ได้ Fidget Spinner คนละหนึ่งอันค่ะ ลงชื่อได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่หกมิถุนายนค่ะ ถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ แล้วก็จะประกาศผลในวันที่สิบสองมิถุนายนค่ะ ขอให้น้องทุกคนโชคดีนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ